สวัสดีครับผม มาพบกันอีกแล้วครับกับช่องปูขะแม Channel ครับผม วันนี้ปูขะแม Channel มี เลทรุ่นไตรมาสหกสามครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับผมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ครับ เลทรุ่นนี้กำลังมาแรงเลยครับผม มาแรงยังไงนะครับ มาดูกันครับความละเอียดของเนื้อ ตัวนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ครับเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเลททองทิพย์ ลงยาเขียวเหนียวซับอีกแล้วนะครับผม ขอบ ลงยาแดงนะครับ เป็นหน้าทองทิพย์ด้วยนะครับผม ไก่คู่สองตัว นะครับ คำว่าไก่ก็จะ แค่เรียกว่าเป็นสิริมงคลนะครับผมไก่เป็นไก่ที่ หากินง่ายหากินเก่งขยันขันแข็ง ตื่นแต่เช้ารุ่งนะครับผม ขยัน ทำมาหากินนะครับ ใส่เลทก็สำหรับคนที่ ต้องการ ค้าขายมีโชคมีลาภนะ ค้าขายมีกำไร นะครับผมผู้ใหญ่ใส่ได้เด็กก็ใส่ดี นะครับ เพราะว่าสวยมากเลย ราคาตอนนี้ราคายังไม่แรงนะครับผมสามารถจับต้องได้นะครับด้านหลังของ เลทนะครับผมจะเป็นโค้ดศาลาด้วยนะครับโค้ดศาลาตรงนี้นะครับ นะ โค้ดก็จะชัดมากครับผมอือหือ หนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ เลขสวยอีกแล้ว โอเค เพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากได้ เลทนะครับผมสามารถทักได้ครับผม ปูขะแม Channel ทักใต้ ลิงก์ ช่องได้เลยนะครับผม สวย ขนาดสองบาทใส่กำลังพอเหมาะนะครับ รุ่นใหม่กำลังนิยมกันเลยนะครับผม ไตรมาสหกสาม ของดีปีหกสามก็เรียก อย่าปล่อยให้รู้งี้ครับ สวยดูแล้วสบายตานะครับผม โอเคครับวันนี้ก็มารีวิว เลส รุ่นไตรมาส หกสาม ให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับคลิปหน้า ถ้าไม่อยากพลาดคลิปหน้าก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปูขะแมChannel เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ